น้องสติชมีอะไรใหม่ๆ มาให้เราได้เล่นกันอีกแล้ว คอนี้เป็นของค่าย ห้าสิบสอง Toys มีทั้งหมด สี่ แบบที่จะมาในรูปแบบของเล่นไขลานสุดน่ารัก จะน่ารักน่าหยิกขนาดไหน มาดูกันครับ กล่องแรกคือน้อง Power Baby เป็นตัวที่นั่งอยู่กับพื้น การ์ดเป็นภาพสามมิติขยับได้แบบนี้ด้วย มาลองเล่นกัน เออ ใช่เหรอ ไหนลองเปลี่ยนพื้นผิวอีกที เออ แบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย กล่องนี้คือน้อง Super Racer เป็นน้องที่ขี่จักรยานสามล้อ ไหนขอลองเล่นหน่อย ฟิว กล่องนี้เป็นน้อง Snap Snap เป็นน้องที่ยืนยิ้มก่งตูดอยู่กลางสนามหญ้า มา ได้เวลาไขลาน เออ ตัวนี้แอบหลอนนะ กล่องสุดท้าย ตัวนี้คือน้อง Beast Mall เป็นน้องที่คลานสี่ขาเลียนแบบสัตว์โลก หนึ่ง สอง สาม ระวัง ไป มาดูกันชัดๆอีกรอบกับ Stitch Collection by Your Side จากค่าย ห้าสิบสอง Toys น่ารักทุกตัวเลย ใครที่ชื่นชอบ Stitch วันนี้หนังเข้าวันแรก อย่าลืมไปดูน้องกันเยอะๆนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ